เออนานเลย
เขียวปัดเลย
4เกือบ5 โลครับนี่ ประมาณ5 โล
ไม่เยอะเลยเหรอ
ไม่เยอะครับ
ปั่นขึ้นมาเลย
โอ้โหมันโดนคอนะนั้นโดนตัดเข้าไอ้กระดูกกลาง
เอา
ประมาณกี่โลเนี่ย
5 โล4 โล 4 โล 5 โล
กว่าครับ
แน่นอนเนาะ แล้วตัวที่มันหลุดไปตัวใหญ่แค่ไหนละ เท่านี้เลยเหรอ
ใกล้เคียงกันนะ
เอากล้องมาถ่ายให้ถือจับถือไหม
เฮ้ยปลาเขา
ไม่เป็นไรดิ
ไม่เป็นไร
ขึ้นกับลูกดีครับ
ให้ได้ดูเฉย
มันอยู่ข้างในมันไม่ค่อยออก
เนี่ยครับเนี่ยไอ้ตัวยิงโดนครับ
นี่มันตามมาตรงนี้มันรูมันคืนไป
เออ
แต่เนี้ยมันจะไม่ขึ้นแล้ว
ไปแยกย้าย รอ แต่มัน ปกติมาไอ้คลองนี้มันจะมีแต่ตัวเล็กๆนะที่ผมมาแต่วันนี้เห็นตัวใหญ่หลายตัวอยู่
นี่มันแห้งไปครั้งนึงเข้ามา
ไม้ขี้เหล็กวะเนี่ยพี่
ไอ้ที่ไหนครับ
ปืนช่างไหนครับ
ท้ายช่างอาร์ตรางช่างละครับ
โอ้โห
ช่างรวม
ช่างรวมแจ๋วเลย
อันนี้ช่างรวม
ไม่ได้ ตัวใหม่ลองยังบอลแท็ก
อะไรครับ นี่กำลังกลางซื้อ
แจ๋ว โดใหญ่ครับ เห็นขี่มอไซค์ไปนึกว่ากลับบ้านที่ไหนได้ไปซุ่ม
มันมีช่องตัวหางอยู่ใช่ไหม
แน่นอน
ตรงนั้นขึ้นบ่อย
ไปแบกกันไว้
ขึ้นบ่อยโลอ่ะโอ้โหมาดีอ่ะ
ไม่ได้ไปตัวแล้ว เอาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ปีนี้ยังไม่ได้เรานี่ ปีที่แล้ว
ปลานิลใหญ่อะนะอยู่ไหนไหนในเป๋าอะ
เป๋า
แน่นอน
ไปไหนอ่ะ
เห็นอยู่หางแดงเลยเมื่อกี้เนี่ย อยู่บนสะพานมีอยู่5ท่านนะครับแล้วน้าเข้ามายิงอยู่ต้นไม้ตรงเสาไฟนี่ก็2คนคนละต้น บรรยากาศวันนี้ฟ้าครึมๆครับมีคนยิงโดนชะโดไปตัวหนึ่ง แต่หลุด เอาไม่อยู่ครับ เชือกขาด เห็นเขาบอกว่ามันลอยมาทางผมแล้วผมนั่งรอตั้งนานแล้วยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆครับ ไม้คลองเล็กๆครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานไปเรื่อยๆนะครับ ไซส์ทอดครับ ตัวละขีด2ขีด